เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่อาคารอนาคตใหม่ชั้น เจ็ด นายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลและนางสาวเบญจาแสงจันทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลร่วมกันแถลงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งทำหนังสือถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อเชิญไปให้ถ้อยคำกรณีนางสาวเบญจาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายชัยธวัฒน์กล่าวว่า สืบเนื่องจากมีผู้ยื่นคำร้องต่อกกต.ว่าการอภิปรายร่างพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสสพรรคก้าวไกลรวมถึงการเผยแพร่เนื้อหาการอภิปรายหลังจากนั้นถือเป็นการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ซึ่งกกต.สามารถยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองได้หากรวบรวมข้อเท็จจริงและมีหลักฐานควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำดังกล่าวจริงโดยเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการรวบรวมข้อเท็จจริงของกกต.ได้ทำหนังสือถึงนายพิธาเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงที่ถูกร้อง และเชิญไปให้ถ้อยคำในวันนี้แต่เนื่องจากนายพิธาติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งที่สองจึงได้แจ้งเลื่อนการไปให้ถ้อยคำออกไปก่อนและจะไปให้ถ้อยคำโดยเร็วหลังจากที่หายดีแล้ว นายชัยธวัฒน์กล่าวต่อว่าเบื้องต้นตนในฐานะเลขาธิการพรรคขอชี้แจงว่าหนึ่ง ตามบันทึกการแจ้งข้อเท็จจริงและรับทราบข้อเท็จจริงที่กกต.ได้ส่งมาถึงนายพิธาเพื่อให้โต้แย้งประเด็นที่ถูกร้องนั้นได้มีการระบุถึงเนื้อหาการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายส่วนราชการในพระองค์ของนางสาวเบญจาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงการนำข้อมูลการอภิปรายดังกล่าวไปเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กและเว็บไซต์ของพรรคก้าวไกลแต่กลับไม่ได้มีการระบุให้ชัดเจนว่าข้อความหรือการกระทำใดเข้าข่ายเป็นการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ สอง เราจึงเห็นว่าการแจ้งข้อเท็จจริงดังกล่าวจึงมีแต่ความคลุมเครือไม่ชัดเจนทั้งๆที่ข้อกล่าวหาร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคการเมืองได้ นายชัยธวัฒน์กล่าวอีกว่า สอง พรรคก้าวไกลขอยืนยันว่าการอภิปรายงบส่วนราชการในพระองค์เป็นการทำหน้าที่ตามปกติที่ผู้แทนราษฎรพึงกระทำ ในการตรวจสอบและเสนอแนะเพื่อทำการจัดสรรงบประมาณในทุกหมวดทุกกระทรวงทุกหน่วยรับงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนมีความโปร่งใสเหมาะสมและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนเรามั่นใจว่าการกระทำของสสก้าวไกล ไม่ใช่การกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามที่ถูกกล่าวหาและไม่สามารถเป็นเหตุอันชอบธรรมที่นำไปสู่การยุบพรรคได้ขณะที่นางสาวเบญจากล่าวว่าตนขอยืนยันว่ากระบวนการพิจารณางบประมาณประจำปีและหน้าที่ในการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่สภาจะมีส่วนร่วมในการพิจารณาตรวจสอบแก้ไขและปรับปรุงให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนซึ่งตนอภิปรายตามรายการที่แสดงเป็นชื่อโครงการและหน่วยงานรับงบตามที่ปรากฏในเอกสารงบประมาณทั้งสิ้น ถ้าเรามีจิตใจที่เป็นธรรมและไม่สนใจชื่อหน่วยงานรับงบแต่มีหน่วยงานรับงบที่ขอจัดสรรงบเข้ามาอธิบายให้เหตุผลตัวเลขเพิ่มขึ้นและลดลงของงบไม่ได้เลย ไม่มีเอกสารประกอบในการขอจัดสรรงบตนเชื่อว่าถ้าเห็นงบประมาณที่ขอจัดสรรโดยไม่เหมาะสมเช่นนี้เราคงต้องทำหน้าที่เสนอตัดงบตามสมควรแน่นอนการที่กกต.เชิญไปชี้แจงนั้นตนยังมั่นใจในกรณีนี้และในฐานะสสจะทำหน้าที่พิจารณาตรวจสอบงบประมาณต่อไป ด้านนายรังสิมันต์กล่าวว่าทั้งหมดนี้ คือการทำให้สสและสภาไม่สามารถทำหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็นหากมองอย่างเป็นธรรมการมีหน่วยงานของงบประมาณจากประชาชนก็ต้องพิจารณาในสภาอยู่แล้วการที่เราอภิปรายว่าควรจะตัดลดงบประมาณอย่างไร นี่คืออำนาจที่เรามีถ้าไม่สามารถทำแบบนี้ได้เราจะมีสภาผู้แทนราษฎรและสสไว้ทำไมเพราะสุดท้ายการตัดลดงบประมาณไม่สามารถทำได้เลยเมื่อพยายามทำก็โดนร้องโดนดำเนินคดีเพื่อนำไปสู่การยุบพรรค นี่คือการสร้างความกลัวไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลแต่คนที่ร้องคนที่เป็นผู้กำกับต้องการแสดงไปถึงสสทุกคนพรรคก้าวไกลจะไม่ยอมให้เกิดความกลัวนี้ต่อไปจะยังคงเดินหน้าทำหน้าที่อย่างตัวตรงเพื่อเป็นสสของประชาชนอย่างแท้จริง